Beautiful, I love your smile. Smile ฝรั่งเขาสิ smile อีหยังบ้านเฮา smile สยาม smile ยิ้มสยาม <laughs> ลิปติดแขวขออภัยด้วยไลฟ์ด้วยเนาะ <laughs> This is an เอกลักษณ์เมืองไทยอ่ะ Thai smile Thailand land of smile วันนี้ปล่อยผมเพราะว่าสระผม ผมยังไม่แห้งดีนะคะ ก็เลยมัดแค่จุกค่ะ และดูสวยแม่นบ่ <laughs> ทราบค่ะ <laughs> คือจังพี่มาชา พี่มาชา ไปออกรายการทอล์กกะเทย ทุกวันนี้ถ้าคนทักว่าสวยจะบอกทราบค่ะ ที่จริงบ่แม่นคนสวยนะคะ แต่เป็นคนค่อนข้างเร้าใจ โอ้ย Billy, can you pass me paper towel, please? Paper towel, darling. <laughs> Paper towel. เอามาฮองอ่ะ ใส่ผัว ใส่ผัวออกสื่อ ผัวยิงแขวจั่งซี้ล่ะ เบิ่งตอนใส่มัน มันเห็นสิ Really? <laughs> Thank you. ผัวบ้านนี้เสิร์ฟกันแบบ เสิร์ฟแบบฮาร์ดคอร์น่ะ เห็นปะ มุมนี้อาจจะมุมหน้าบ้านค่ะ เห็นรถปะ อยู่หน้าบ้านเลย มันค่ำแล้วนะ ตอนอัดคลิปประมาณเกือบจะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ อันก็บ้านตารักกับน้าช่วยค่ะ ก็ไผ่เจ๊ไปสับแม่นบ่ มื้ออื่นสิพาไปเก็บอัน มื้ออื่นสิพาไปเก็บอัน แก้วมังกรเด้อ แก้วมังกรกับอัน ถั่วพูที่ปลูกใหม่ Hi! <laughs> You wanna come to enjoy with my video clip? <laughs> เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน say hello. อายเหรอ ไม่อายเหรอ <laughs> มีคำถามหนึ่งถามเจ้ย เอ้า ไปญี่ปุ่น เมียเขาบ่ว่าบ่ บ่ซ่าน ก็เลยว่า เอาเอื้อย จึงนำเสียงนี่เลยเด้ เอาเอื้อย บ่ได้เป็นเมียน้อยเขาเด้ บ่ได้แต่งซื่อ ก็เลยจั่งซี้ เห็นบ่ เรื่องเว้าพื้นคนน่ะเสียงสูงโลดตัว